ในโถงเงามืดของพระราชวังเปอร์เซียโบราณมีเสียงกระซิบเตือนถึงจินปีศาจยักษ์ผู้มอบพรอันแฝงด้วยหายนะ เมื่อใดที่ถูกปลุกขึ้นมามันจะต้องมอบพรสามข้อ แต่ทุกพรล้วนบิดเบือนกลายเป็นฝันร้ายอันน่าสะพรึง เป้าหมายสูงสุดของมันคือการปลดปล่อยเผ่าพันธุ์ปีศาจของตนออกมาทำลายโลก หลายศตวรรษก่อนพ่อมดคนหนึ่งเผชิญหน้ากับจินหลังพรสองข้อแรกได้นำพาความตาย และหายนะมาสู่ผู้คน เมื่อพรข้อสุดท้ายกำลังจะเปิดประตูสู่นรกพ่อมดคนนั้น ก็สามารถใช้ไหวพริบเอาชนะปีศาจตนนี้ได้ ด้วยการขังมันไว้ในอัญมณีวิเศษอัญมณีนั้นถูกซ่อนไว้ภายในรูปปั้น และถูกผนึกไว้อย่างแน่นหนา จนกระทั่งเวลาผ่านไป ในยุคปัจจุบันอุบัติเหตุที่ท่าเรือได้ทำให้รูปปั้นแตกอัญมณีที่จองจำจินหลุดออกมา และมันก็เป็นอิสระอีกครั้ง อเล็กหญิงสาวธรรมดาผู้บังเอิญพบอัญมณี โดยไม่รู้ตัวว่าได้ปลดปล่อยความชั่วร้ายโบราณออกมา จินเร่ร่อนไปตามท้องถนนมอบพรอันบิดเบี้ยวให้แก่ผู้คนความงามที่กลายเป็นหินการหลบหนีจากคุกที่จบลงด้วยความตายทันทีวิญญาณถูกเก็บเกี่ยว และพลังของมันก็ยิ่งทวีคูณ อเล็กเริ่มถูกหลอกหลอนด้วยภาพนิมิต และค้นพบว่าจินต้องการให้เธอขอพรข้อที่สามเพื่อทำลายพันธนาการของมันเมื่อถูกต้อนจนมุมเธอขอพรสองข้อแรกไปตามแผนของมัน แต่เมื่อถึงช่วงเวลาสำคัญเธอกลับใช้ไหวพริบขอพรสุดท้ายว่า ขอให้รูปปั้นไม่เคยแตก เวลาถูกย้อนกลับอัญมณีถูกผนึกอีกครั้งอย่างน้อยก็ชั่วคราว